สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่เดี๋ยวได้เรียงให้ฟังกันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกครับศึกพรีเมียร์ลีกนะครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการเยือนของคริสตัลพาเลซคุณเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับราคาตอนนี้วูฟเจ้าบ้านนะครับต่อปอนะความน่าจะเป็นนะครับสนุกอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้เนื่องจากเป็นการพบกันทั้งสองทีมที่ผลงานโดยรวมดูดีไม่แพ้กันนะครับถ้าเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเนี่ยยังไงก็ต้องยกให้คริสตัลพาเลซครับดูข่มกว่าชัดเจนครับเพราะนับตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือมาเป็นปูลอยนะครับผลงานเป็นคนละเรื่องเลยนะครับไม่แพ้ใครมาสี่นัดติดและน่าชนะสามเสมอหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นการปลุกทีมให้กลับมาระเบิดฟอร์มเก่งอีกครั้ง ขณะที่เจ้าบ้านอย่างวูฟนะครับผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับจนกระทั่งในเกมล่าสุดที่บุกแพ้ผลแรกในรอบสี่นัดดีครับแม้จะได้ลงเล่นในบ้านเนี่ยแต่การที่เจอคู่แข่งกำลัง top form แบบนี้นะครับบอกเลยไม่ง่ายครับเมื่อพี่นาจะเลทภาพรวมต่างๆลองไปที่คริสตัลพาเลซดีกว่าครับที่ราคาปอนะ คู่ที่สองครับอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเยือนของฟูลแลมคู่เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับวิลล่าต่อครึ่งควบนะความน่าจะเป็นนะครับอย่างที่รู้ๆกันดีว่าวิลล่าเนี่ยกำลังอยู่ในเส้นทางคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกนะครับทำให้การลงเตะวันนี้พร้อมทุ่มทุกอย่างที่มีนะครับอีกทั้งวันนี้มองว่ามีโอกาสคว้าชัยชนะได้สูงนะครับเพราะสถิติในบ้านเนี่ยเข้าขั้นดีเยี่ยมนะครับชนะมาสี่แมตช์รวดนะครับแต่ที่เยี่ยมไปกว่านั้นก็คือเกมรุกยิงไปถึงเก้าลูกและไม่เสียประตูแม้แต่เม็ดเดียวเรียกว่าถ้าเปิดบ้านเมื่อไหร่กินเต็มเสมอครับจริงอยู่ผู้มาเยือนอย่างฟูลแลมนะครับผลงานถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วยอมรับว่าตกเป็นรองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่นาเจเลภาพรวมต่างๆคู่ที่สองนะครับไปบอลต่อที่แอสตันวิลล่าดีกว่าเราลุ้นเม็ดสองกับวิลล่ากันครับ คู่สุดท้ายนะครับข้ามที่สเปนนะครับลาลิก้ากิโรนาครับเปิดบ้านเยือนของเรอัลมาดริดครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งราคาตอนนี้ทีมเยือนเรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูกลบสิบนะความน่าจะเป็นนะครับผลงานในรวมมาดริดเนี่ยแจ่มต่อเนื่องนะครับชนะกันมารัวๆนะแต่สถิติเกมเยือนเนี่ยยังไม่เนียบเท่าไหร่นะครับห้าทริปที่ผ่านมาชนะได้แค่สองอีกทั้งโอกาสลุ้นแชมป์เป็นไปได้ยากครับจึงน่าจะเลือกถนอมตัวไปบู๊กับศึก ยู ซี แอล รอบรองดีกว่าขณะที่กิโรนาเองครับก็ลอยตัวแล้วเพราะรั้งกลางตารางนะครับไม่ต้องหนีตกชั้นแต่ก็ไม่มีลุ้นยุโรปอะไรเลยรูปเกมผมออกมาเหนื่อยๆครับแต่ถ้ามองในแง่ของทางบอลนะครับฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยสามารถบุกชนะที่สนามแห่งนี้ตลอดสองทริปหลังสุดนะครับรวมถึงคุณภาพนักเตะก็สูงกว่าเพราะฉะนั้นนะครับมุมชนะน่าจะเอนมาทางทีมเยือนมากกว่าเพราะฉะนั้นที่ราคาหนึ่งลูกไปลุ้นเม็ดสองกับเรอัลมาดริดดีกว่าครับ จบไปแล้วนะครับสามคู่แล้วเรียงให้ฟังกันอีกทีหนึ่งคู่แรกนะครับไปที่คริสตัลพาเลซนะคู่ที่สองครับไปที่วิลล่าคู่สุดท้ายไปที่เรอัลมาดริดครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ